ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมในเกม Minecraft 1.4.6 วันนี้ก็จะพาไป ทัวร์นรก เดี๋ยวก็ต้องลงไปเอาอุปกรณ์ในเหมืองที่พาไปรอบที่แล้วอ่ะ ก็เดี๋ยวเรื่องธนูที่บอกว่าจะสอนคราฟเดี๋ยวขอข้ามไปก่อนนะ อุปกรณ์มันหายากมาก นี่ก็หมาเห็นมันเดินมาข้างๆก็เลยก็ดูให้มัน ก็ได้เพื่อนแล้ว เดี๋ยวเอามันลงไปนรกด้วย เผื่อมันจะช่วยอะไรได้ แต่มันคงไม่ไปนรกหรอก ก็เดี๋ยว ขอ เดี๋ยวขอปิด ปิดไปแล้วเนาะ ไป มาน้อย ไป ลงเหมืองก่อน เอาใส่หมวกไปด้วย มันจะได้แบบโอ้โห ไม่งั้นถ้าตายขึ้นมาเนี่ยก็ จบเลยอะจบเลย จบเลย ผมขออนุญาตปรับเป็นตอนเช้านะครับ เพราะว่า มันก็ที่ผมเปิดมาปุ๊บ มันก็แบบ จะเย็นแล้วอะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ทันนะ เดี๋ยวซอมบี้เกิด ผมขออนุญาตแล้วกัน ขอรอบหนึ่งรอบหนึ่ง ไปแล้วก็ลงไป ขุดของขึ้นมา ดาบ ไป ลงไหนเงี้ย ลงแรงๆก็ได้ ลงยังไงก็ได้ แล้วแต่คุณจะลงอ่ะ เอ้า เพราะเหมืองคุณใช่ไหมล่ะ คุณรู้วิธีการขุด วิธีการลง มันเป็นเหมืองของคุณ เดี๋ยว หมามาปะ โอ้ย หมามาด้วย โอ้ย หมาน้อย ลงเบาๆสิลูก สั่งหมานั่งนั่นแหละ ไป แล้วก็ลงไปขุดของกัน ถือดาบไปด้วยกันเพื่อความปลอดภัย ทอช รู้สึกจะไม่เอามานะ ไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหนนานอยู่แล้ว ก็ จริงๆผมจะทำที่บ้านก็ได้นะ แต่ต้องลงมาเก็บลาวา ก็ไหนๆลงมาเก็บลาวา ยังไงก็ต้องมาอยู่ดีอะ ก็เลย ไหนๆก็มาแล้ว มาขุดไปเลย ขอโทษทีครับถ้าเกิดแหลก ขอโทษ โทษ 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 โอ้ เสียดาย เอ้ย ไม่ใช่ดิ มันแหลก แล้วก็ โอ้โห ไม้ไม่ดี อ้อย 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 อย่าตายนะ โอ้ย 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 ตาย โถเอ้ย ขอโทษครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปเอาใหม่ ก็ โอ้โห เสียดายมากเลย ไปไป โอ้ย กระตุก กระตุก โทษครับ ถ้าเกิดกระตุก แล้วก็เดี๋ยวต้องรีบวิ่งไปเอาของ โห ที่ขุดไดมอนด์ อย่าหายนะ โอ้ ไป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  โอ้ย ลงทีหัวโขกอีกอะ โอ้ย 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 ข้ามลงเลย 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 ไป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  โอ้โห ผมไม่น่าใจร้อนเลย เอ้ย น้องหมามาด้วยเลย ไม่ต้องเอามาหรอก เอาปิดประตูไว้ วิ่งไปเลย สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ยาย เสียดายมากเลยอ่ะ ฉันวิ่งไปตามทางแห่งความฝัน ฉันเจอที่ขุดไดมอนด์ ตกอยู่หนึ่งอัน และฉันก็เจอซอมบี้ด้วยหนึ่งตัว ฉันก็ฟัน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 มัน ฟันฟัน ฮ่าฮ่าเกือบตกลาวาแล้วเมื่อกี้เห็นปะ ใส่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  รองเท้าตกลาวาชัวร์เลย ไม่เป็นไร skeleton มาจากไหนอะ เวลาขุดก็ต้องระวังเลยนะเนี่ย เห็นสังเกตไหมว่ามันจะขุดนานมากเลย มันเป็นหินชนิดไหนไม่รู้อะ คือก็ต้องขุดไปเยอะๆ จริงๆถ้าขอตัดคลิปได้ผมก็จะตัดนะ แต่ผมไม่ตัดจะได้รู้ว่าผมไม่ได้โกง เพราะผมมีไอเทมทูไอเทมมันนี่ไง เดี๋ยวจะหาว่าผมโกงอีก บอกไว้ล่วงหน้าเลยว่าผมไม่โกง โอเคผมขุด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 ไปให้หมดเลย ส่วนพื้นที่ตรงนั้นนะผมก็ ขอเอาไม้ไปอุดไม้ไม่ได้ดิ cobblestone นั่นแหละอะ มา มาอุดให้เลย ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ทีนี้ก็ขุดได้สบายแล้ว แล้วแต่อย่ายืนตรงกลาง ถ้าเกิดมันเป็นหลุมว่างใช่ป่ะ ตกไปนี่มีแต่ตายกับตายอ่ะ จริง นั่นไง นั่นไง นั่นยังไงเล่า บอกแล้ว ขุดไปนี่มีแต่ตายกับตาย แล้วก็ ตาย เดี๋ยวที่ผมไม่ยืนเมื่อกี้ แล้วก็มันก็จะน่าเบื่อหน่อยนะช่วงนี้เพราะว่ามันขุดนานมาก จริงๆทำที่ขุดเพชรก็ได้ เอ้ยที่ขุดทอง แต่ผมไม่ทำ ถามว่าไปนรกไปทำอะไร ผมจะไปเอาบางอย่าง แล้วก็ทำให้คนดู พอมีที่ขุดเพชรก็จะดีมากเลย เพราะว่าความคงทนมันนี่แบบสุดยอดของที่สุดแล้ว เป็นเครื่องขุดที่แบบ เป็นเครื่องขุดที่แข็งแกร่งที่สุด คุณภาพก็รองจากทอง ทองคุณภาพดีที่สุด แต่ว่า พังง่ายที่สุด เท่าไม้ พังง่ายเท่าไม้ จบไหม เอ้ย โอ้โห ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมขุดไปตรงไหนบ้างอะ แต่มันใช้เยอะนะตรงไอ้เนี้ย เดี๋ยวผมไป เอ้ย อ้อ อ้อ โอ้โห ตกใจหมดเลย เอา แล้วก็ ไปไหนต่อ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องไปเอา ต้องไปคราฟถัง ไปตักน้ำมาแล้วก็ เอามาใส่ลาวา มันก็จะได้เป็นไอ้สิ่งเมื่อกี้ แต่ผมก็ทำให้ดูเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้เก่งมาก่อน ใช่ ผมไม่ได้เก่งมาก่อน ก็ต้องเล่นๆมาเนี่ย หัดเล่น หมาน้อย ตามขึ้นมาเลย มามามา เร็วๆดิ สังเกตนะหมา ถ้าเกิดมันตามเราไม่ทันอย่างเงี้ยใช่ปะ มันจะวาร์ปมาหาเราเลย จริง แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะทำหรือเปล่านะ ผมก็ต้องทำอย่างเงี้ย ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ การกระโดดเห็นหน้าความหิวมันจะลดไว แต่ว่า แลกกับการได้ของดีเรา เห็นนะ วาร์ปมาเลยนะ โธ่ ไอหมาขี้โกง แล้วเราวางที่มันมีอยู่ก่อนตอนนี้ แล้วเดี๋ยวผมมาสอนทำต่างๆกัน ต้องทำอีกชั้นนึงนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ขาดอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า อัน เข้าบ้านก่อน ผมจะไปเอาอุปกรณ์มาให้พวกคนดูกัน เข้าถังน้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดี๋ยวผมทำน้ำ infinity เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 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 อันนี้ 9 อัน redstone วางไว้ตรงนี้ ไม้เก็บไป เอาขวานเก็บไป เอาอะไรมา ของกิน ของกินไม่มีเลย เดี๋ยวค่อยไปหาเอา เอาเนื้อซอมบี้ไปทำชีวิตก่อน stick เก็บไป เดี๋ยวครับถังน้ำ โอ้ยหมาน้อย เข้ามาตอนไหนเนี่ย เอามา3ใบเลย อย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ เอา ไปหาแหล่งน้ำ ดูจากแผนที่ นี่คือแหล่งน้ำที่ใกล้ที่สุด แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอามา ปึ๊บ ปึ๊บ ลาวา แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะทำถูกหรือเปล่านะ กินมาทำชีวิตไปก่อน เพราะว่ามันไม่มีอะไรกินแล้ว เดี๋ยวขึ้นมาค่อยมาหาของกินใหม่ มันจะติดทำให้แบบ หิวเกิดอาการหิวไวขึ้นนะ แต่ก็จะมาทำความหิวได้ไปเยอะเลย แต่ก็ดีแล้ว โอ้แต่รองเท้าหายอะ รองเท้าไอรอน แต่พอผมไปนรก เผื่อได้อะไรมาก็เดี๋ยวจะกลับมานะ หมาก็อย่าไปตกน้ำล่ะ ผมไปทำข้างบนนี้ป่าวะ ไม่ต้องหรอก ไม่เทไปเลย นี่ ทุบ ผมนี่เสียนจริง เอาเมื่อกี้ที่บอกนับไปเท่าไหร่นะ ประมาณ5อันใช่ป่ะ เดี๋ยวขุดไป5อัน 5อัน เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำ ปั๊ม cobblestone เครื่องปั๊ม cobblestone ทำยังไง เดี๋ยวผมสอนให้ดูเลย แต่แล้วแต่คุณจะทำนะ ก็ผมจะทำอีกแบบหนึ่งคุณจะทำแบบไหนก็เรื่องของคุณเลย ผมไม่ยุ่ง เป็นชีวิตคุณ แล้วผมสอนวิธีการทำน้ำ Infinity ด้วย น้ำไม่มีวันหมดอะรู้จักปะล่ะ โอ้โห ไปไปไป เอ้ย ลาวา ลาวาตักไป ปั๊บ นะ เอ้า ปึ๊บ นึกว่าจะไม่ติด ได้แล้ว ได้แล้ว โชว์ของหน่อยสิ นี่ ฟิน ฟิน ฟินมันจะดับจาก ไอ้ โอ้โห แมงมุม ไอ้ส้นตีน ไอ้บ้า ไอ้ กูไม่ใช่เป้าหมายนะ ลูกตามัน เดี๋ยวค่อยบอกว่ามันเป็นยังไง นี่ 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 อ้าว ไม่ใช่ ฟินอะจะดับจากสิ่งนี้ เกเวอร์ ฟินจะดับจากสิ่งที่เรียกว่าเกเวอร์ ฟิน เดี๋ยวถ้าเกิดอุปกรณ์ครบอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะสอนการทำเลยแล้วกัน ธนู สอนการทำธนู มาเดี๋ยวผมไปก่อน ทั้งคืนอีกแล้ว เดี๋ยวผมไม่ปรับแล้ว เดี๋ยวผมหาว่าผมโกงอะไร ผมไม่ชอบ มาหาว่าผมเกลียนเกลียน แต่คุณจะว่าก็ว่าไป ผมขอปรับหน่อย ผมขอปรับ ปรับเป็นตอนเที่ยงก็ได้ ขอแค่นั้นแหละ ผมขอแค่เนี้ย ผมอยากแบบขึ้นไปไม่มีซอมบี้เกิดอะ ได้ปะ ขอแค่เนี้ย เดี๋ยวผมไปนรกผมจะไม่ปรับเหี้ยอะไรเลยครับ คุณจะดูเหี้ยผม จะด่าเหี้ยผมก็ตามสบายคุณเลย ก็นี่อุปกรณ์มีครบ เดี๋ยวไปที่นรกกันเลย ฟิน ฟิน ปั๊บ ฟิน ประโยชน์มันอยู่ตรงนี้ นี่ ประโยชน์มันก็มีนะ ปั๊บ ครบแล้ว ครบแล้ว รูปร่างของ flint จะเป็นอย่างนี้นะ flint น่ะรูปร่างของมัน จะเป็นอย่างนี้ flint เรียกว่า flint นี่โยนให้ดู นี่ flint จะเป็นอย่างนี้ ก็ flint ถามว่ามีประโยชน์อย่างไร การจะไปนรกเนี่ยต้องมี flint แล้วก็ iron นี่เอา flint กับ iron มาอย่างนี้ ผมจะไปนรกแล้ว ก็เดี๋ยวเตรียมอะไรบ้างดีกว่า เก็บไปเดี๋ยวขึ้นมาค่อยทำน้ำแบบ infinity ให้ดู แล้วก็ flint อะไรปั๊มเลย ปั๊บปั๊บ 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 ปั๊บปั๊บโอ้ยโอกาสที่มันจะเกิดอ่ะ มันคือ 90% เลยนะ เอ้ย 10% ที่มันจะเกิดเป็น flint ก็ต้องทำไปอย่างเงี้ย ผมเอา flint อีกแค่2 อัน อันเดียวก็พอแล้ว เราสอนการทำธนูเอ้ยขาดขนไก่อีกอุปกรณ์มันไม่ครบ ก็ยังไงก็เดี๋ยวถ้าครบเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดู พอแค่นี้ก่อนน่าเบื่อ ก็สอนวิธีการทำไฟแช็ก ในภาษาบ้านเราเนี่ยเอาวางเงี้ย อ๋อต้องวางสลับกันเนี่ยเอาวางตามรูปอย่างเงี้ยหรือจะวางก็ได้ให้มันเป็นแนวเฉียง แต่ต้องเอา flint ข้างล่าง iron ข้างบนนะแนววางอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เรากดมา วิธีการทำยังไงเหรอ นี่คือวิธีใช้มันยังไงนี่ กดคลิกขวาจะกลายเป็นการจุดไฟคลิกซ้ายดับไฟ แล้วก็ วิธีการจะไปนรกไอ้หมาแล้วนี่ แล้วก็วิธีการจะไปนรกกดปึ๊บนี่ ก็สำหรับคนที่เล่นปกติและแหลกนะ และจะไปนรกเนี่ยผมขอแนะนำอย่างหนึ่ง คือถ้ามึงไปนรกเนี่ยแล้วมึงแหลกอยู่แล้ว มึงก็จะโคตรแหลกเลย เดี๋ยวผมไปเลย เพราะผม โอเคอ่ะ ปึ๊บ นี่โอ้โหเกิดใกล้เกเวอร์ด้วย เอ้ย เสียงแบบนี้มันไม่น่าอารมณ์ดีเท่าไหร่นะ เสียงแม่งโอ้โห อันนี้เขาเรียกว่า มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้สว่างนะ มันเรียกว่า อะไรอะ Glowstone Glowstone คืออะไร เนี่ยไอสิ่งที่ผมทุบเมื่อกี้เนี่ยเอาเนี่ยมาวางเป็น4อันมันจะได้ Glowstone มา เอามันดียังไง กดวาง กดวางปุ๊บนี่มันจะสว่างช่วยสว่างแต่ผม จะไม่ทำ อ๋อผมจำไว้ว่านรกอยู่ตรงนี้ มันสังเกตง่ายก็เดี๋ยวสังเกตก่อน ไม่มีใครอยู่ สู้กับมัน กูต้องสู้กับมัน มันจะได้สิ่งนี้มา นี่เขาเรียกว่า Ghost Nugget เป็นทองนั่นแหละ เหมือนที่เราอยู่ที่นู่นอะนะ อันนี้ก็เขาเรียกว่า หินในนรกจะขุดง่ายมาก เรียกว่า อะไรนะ โอ้ผมจำไม่ได้ ก็ นี่แหละสิ่งที่ผมจะเอา โอ้ย สิ่งที่ผมจะเอาผมเอาแค่นั้นแหละ ผมไม่ต้องการอะไรเลย โอ้ดูมันเกิดดิ โอ้ดูมันเกิดดิ ผมเอาแค่นั้นแหละ แล้วผมก็กลับบ้าน เดี๋ยวผมก็ตกแต่งบ้านนะ เดี๋ยวครั้งต่อไป เรามีนรกแล้ว เดี๋ยวครั้งต่อไปแล้วก็ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โอ้ไฟ เดี๋ยวผมก็ ครั้งต่อไปนะครับ ก็จะมา ทำการ อะไรดี นั่นน่ะสิ ทำการอะไรดีเอ่ย ทำการสอนวิธีการทำน้ำ ไม่มีบนบท อ๋อ ความหิวหมด ไม่เป็นไรครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ